สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาสรุปผลงานของนักกีฬาไทยประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคมนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผลงานเนี่ยเด็ดๆกันทั้งนั้นนะครับ แต่ละคนนะครับเพียวเนี่ยพาทีมเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนบุ๋มบิ๋มถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะไม่สามารถชนะ เจ ที ไปได้นะครับ แต่ต้องบอกว่าประทับจิตประทับใจแฟนๆกีฬาอย่างเราซะเหลือเกินนะครับ รวมถึงครับผลวอลเลย์บอลโคโววีลีกนะครับทีมของกัปตันผู้ครับ ไอ บี เค สามารถชนะทีมไฮพาร์ของโมเมไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยนะ ซึ่งแน่นอนครับทุกคู่ก็จะมีรายละเอียดมานำเสนอเพื่อนๆกันอย่างแน่นอนนะครับ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรรวมถึงคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ที่ทีมของหนูเพียวสามารถเอาชนะ พี เอฟ ยู ของ โฟร์ ที ไปได้นะครับ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้เลยครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเสาร์อาทิตย์ทีไรเนี่ยแหละครับแหมโปรแกรมวอลเลย์บอลของเราเนี่ยแน่นเอียดกันเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าแอดนะครับตื่นมาพากตั้งแต่แปดโมงเช้านะ จนตอนนี้ที่แอดอัดคลิปเนี่ยประมาณสี่โมงนะครับไม่ได้หยุดเสียง แต่ต้องบอกเลยว่าทุกครั้งที่ดูนะครับมีแต่ความสุขอ่ะเราไปเริ่มที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ NEC Red Rocket ครับเจอกับทางด้านของ พี เอฟ ยู Blue Cat นะครับทีมของ โฟร์ ที ซึ่งต้องบอกเลยว่าตามพื้นฐานนะครับตามศักยภาพของผู้เล่นเนี่ยทีม NEC เหนือกว่า พี เอฟ ยู อยู่พอสมควรเนาะพอเจอกันจริงๆในวันนี้ครับก็ต้องบอกว่า NEC ดูดีกว่าในทุกระบบดูดีกว่าในทุกระเบียบเลยนะครับเพราะว่าเซตแรกก็สามารถชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อ สิบเจ็ด เซตที่สองชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อ สิบสี่ และเซตที่สามชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อ สิบเจ็ด เกมวันนี้ต้องบอกเลยว่าความหลากหลายของ NEC เยอะกว่าผู้เล่นของ พี เอฟ ยู พอสมควรนะครับ พี เอฟ ยู จะพึ่งหลักๆอยู่ที่ สอง คนนะครับ นั่นก็คือชิมะกับ โฟร์ ที ส่วน NEC เนี่ยครับโอ้โหเรียงหน้ากันมาตีเรียงหน้ากันมาตบเลยครับเพื่อนๆ ทั้งหนูเพียวเอยทั้งโคกะ ทั้งบราดันดู ทั้งยานากิตะ รวมถึงยามาดะ คิโนเอะ โอ้โห มากันเพียบ เพราะฉะนั้นครับในเรื่องความหลากหลายนี่แน่นอนอยู่แล้ว เป็นทางด้านของ NEC หลากหลายกว่า แล้วศักยภาพผู้เล่นก็ยังคงยอดเยี่ยมนะครับทำได้ดีมากๆ โดยเฉพาะโคจิมะครับลิโบโรของ NEC นะครับวันนี้โคตรเหนียวและทำได้ดีจริงๆ ฝั่ง พี เอฟ ยู ตบเท่าไหร่ก็ตบไม่ตาย บวกกับทาง พี เอฟ ยู เองใช้งาน โฟร์ ที กับทางหน้าของชิมะอกว่าหนักเกินไปนะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยสามารถจับทางได้ง่ายนะครับไปปลายเซตที่สามก็ดูเหมือนจะหมดแรงด้วยนะครับทั้งสองคนเนาะโดยรวมนะครับ NEC สามารถเอาชนะไปได้สบายๆในเกมนัดนี้นะ ซึ่งโอ๊คมองว่าก็เป็นไปตามมาตรฐานไม่ได้มีอะไรที่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องชื่นชมว่า NEC ช่วยกันเล่นได้ดี แล้วก็เป็นทีมที่ยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่ลุ้นแชมป์ได้แบบสบายๆนะครับ ทั้งในลีกญี่ปุ่นและในถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดินี้นะครับ และแน่นอนครับ Oaker ก็มีคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ โดย Oaker ก็อ่านมาเรียบร้อยแล้วแหละ ก็จะสรุปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับว่าคอมเมนต์เวียดนามเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยหลักใหญ่ใจความครับ พวกเขาชื่นชมไปที่ทีม NEC Red Rocket ก่อนนะครับ เขาบอกว่า NEC Red Rocket เนี่ย มีการโจมตีที่หลากหลายแล้วก็มีศักยภาพผู้เล่นที่แข็งแกร่งกว่าจริงๆเขายอมรับเลยว่าโคกะเขายอมรับเลยว่าอัชราพรเนี่ยสามารถเล่นเข้าขากันได้อย่างดีนะครับรวมถึงโคจิมะด้วยนะครับลิเบโร่ของเราเนี่ยที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยฝีไม้ลายมือดีกว่าผู้เล่น พี เอฟ ยู อย่างแน่นอนนะครับเขาพูดแบบนี้นะเป็นแฟนเวียดนามรวมถึงครับเขาบอกว่าเขา happy นะกับฟอร์ม โฟร์ ที ที่ทำได้ดีในขณะนี้นะครับซึ่งถ้าให้โอ๊กดูเนี่ยโอ๊กก็ว่า โฟร์ ที ทำได้โอเคอยู่นะจังหวะการขึ้นตีจังหวะการเล่นก็ถือว่าเป็นตัวความหวังของทีม พี เอฟ ยู ได้เลยเพียงแต่ว่าศักยภาพทั้งหมดเนี่ยมันสู้ทีม NEC ไม่ได้นะครับแฟนๆเวียดนามเขาก็มองว่า โฟร์ ที เนี่ยโอเคแล้วแต่เพียงแต่ว่าเข้าใจได้ในเกมที่แพ้นัดนี้นะครับและอย่างหนึ่งครับเขาก็บอกว่าเกมนี้ก็แอบน่าเสียดายเล็กๆเหมือนกันนะครับที่พวกเขาไม่สามารถเอาชนะได้เพราะว่ารอบต่อไปเขาก็อยากจะเข้ารอบให้ได้ลึกมากที่สุดนะครับเขาก็แอบเสียดายเล็กๆแต่เขาก็เข้าใจได้ว่าเจอ NEC เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากลำบากเหลือเกินนะครับเขาบอกเลยว่าเรื่องของศักยภาพเนี่ย พี เอฟ ยู เนี่ยเทียบ NEC ได้ยากมากๆนะครับเพราะว่าศักยภาพเด็กครบเครื่องจริงๆและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่โอ๊คสรุปมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับทีนี้ครับเราไปดูอีกคู่หนึ่งครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือฮิเมจิครับของบุ๋มบิ๋มครับวันนี้เจอกับ เจ ที Marvelous ครับต้องบอกเลยว่าเป็นการเจอกันระหว่างทีมที่ยังไม่แพ้ใครทั้งคู่นะครับ เจ ที เดี๋ยวเล่นในลีกก็ไม่แพ้ใครมา สิบเอ็ด นัดแล้วส่วนทางด้านของทีมบุ๋มบิ๋มครับเล่นในลีกยังไม่เสียเซตให้ใครเลยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ในระดับหนึ่งเลยพอมาเจอกันจริงๆแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าฮิเมจิทำได้ดีมากๆเพื่อนๆในการเล่นนะครับเซตแรกแพ้ไป ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ เซตที่สองพลิกกลับมาชนะได้ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก เซตที่สามอาจจะพลาดไปนิดนึงครับแพ้ไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และเซตที่สี่ครับแม่เกือบชนะแต่สุดท้ายโดน เจ ที ปาดไปได้นะครับ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด เกมวันนี้ครับก็ต้องบอกกันตรงๆเลยว่าเรื่องศักยภาพนะครับโอ๊กมองว่าผู้เล่นของฮิเมจิเนี่ยโดยรวมแล้วแต่ละคนเนี่ยผู้เล่นสามารถชนกับ เจ ที ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบุ๋มบิ๋มไม่ว่าจะเป็นอิโนเอะรวมถึงทางด้านของทานากะทีมเรานะก็สามารถชนกับ เจ ที ได้เลยครับแต่ว่า เจ ที ครับโอ๊กว่าผู้เล่นคนอื่นเขาก็มีศักยภาพแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นกว่าพวกเราสักเท่าไหร่แต่มีอยู่คนหนึ่งครับที่โดดเด่นนั่นก็คือแอนเดียรูครับแม่ บีหลังของทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับคนนี้นี่รับจบรับเจ็บจริงๆครับไม่ว่าลูกจะมายากจะมาง่ายบอลแก้ตีลงหมดครับเพื่อนๆโอ๊กว่าจุดแตกต่างของเกมวันนี้เลยก็คือฝั่งนู้นเนี่ยมีแอนเดรียดูที่สามารถควบคุมเกมได้ที่สามารถผ่อนหนักเป็นเบาให้ทีม เจ ที ได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ทางฝากฝั่งเราครับต้องบอกว่าวันนี้ทุ่มเทกันเต็มร้อยจริงๆนะครับทีมของบุ๋มบิ๋มเนี่ยโอ้โหเต็มที่จริงๆฮิเมจิวิธีการเล่นวิธีการรับวิธีการไปเก็บบอลมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าใส่กันเกินร้อยครับทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทีมชนะแต่ว่าต้องยอมรับกันตรงๆว่า เจ ที เขาเนี่ยมีความนิ่งกว่าในเรื่องของการเล่นท้ายๆเซตนะครับอันนี้โอ๊กรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะผ่านประสบการณ์ที่มากกว่าในการลงเล่นท้ายๆเซตนะครับเพราะว่าเจอดีหนึ่งเนี่ยเกมมันเคี่ยวกว่าเพื่อนๆผิดกับฮิเมจิที่อยู่ดิวิชั่นสองครับเจอทีมสบายๆไม่ได้มีแรงกดดันมามากเท่าไหร่ ไม่ได้มีสภาวะกดดันมามากเท่าไหร่แต่ว่า เจ ที เจอสภาวะกดดันในลีกหนึ่งมาเยอะแล้วครับทำให้ไปปลายเซตเนี่ย เจ ที สามารถเฉือนเอาชนะไปได้นะครับแต่โอก็ยังเชื่อว่าถ้าจะพลิกกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างฮิเมจิกับ เจ ที เนี่ยโอว่าฮิเมจิก็พอมีลุ้นที่จะเอาชนะได้เหมือนกันครับเพราะว่าเท่าที่ดูวันนี้แล้วเนี่ยศักยภาพไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับเจาะลึกในรายละเอียดกันสักนิดนึงครับบุ๋มบิ๋มของเราวันนี้ต้องบอกเลยว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆการเล่นเกมรับเนี่ยต้องบอกว่าโคตรเหนียวเพื่อนๆช่วยทีมในแดนหลังได้เยอะมากๆนะครับรวมถึงลูกบล็อกก็มีให้เห็นอยู่บ้างนะครับในเซตที่สี่ครับโอ้โหอันนี้มาครบเครื่องเลยครับบุ๋มบิ๋มทั้งเกมรับทั้งการโจมตีนี่หนักแน่นพอสมควรนะครับเราต้องยอมรับว่าเซตหนึ่งเซตสองเซตสามเนี่ยบุ๋มบิ๋มอาจจะได้รับโอกาสตีน้อยแต่เซตสี่นะครับได้รับโอกาสตีเยอะมากๆแล้วก็เป็นแต้มเยอะมากๆด้วยนะครับโดยรวมแล้วโอ๊กมองว่าบุ๋มบิ๋มก็อยู่ในมาตรฐานของตัวเองแหละเพียงแต่ว่าสิ่งที่พวกเราอยากเห็นก็คืออยากให้บุ๋มบิ๋มเนี่ยเจอกับทีม ดี หนึ่ง บ้างเพราะอยู่กับทีม ดี สอง เนี่ยตียังไงก็ลงนะพอมาเจอกับทีม ดี หนึ่ง บุ๋มบิ๋มก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเล่นได้สบายๆเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการเจอไซตามะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเจอ เจ ที สบายๆอยู่แล้วครับด้วยคุณภาพของบุ๋มบิ๋มด้วยมาตรฐานของบุ๋มบิ๋มยังไงก็เล่นในลีกหนึ่งได้สบายๆอยู่แล้วนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับวันนี้ฮิเมจิก็ช่วยกันเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมถือว่าถึงจะแพ้แต่ก็ชนะใจคนดูอย่างพวกเราอ่ะก็ปรบมือให้เลยครับสำหรับฮิเมจิทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับแต่เสียดายคู่แข่งมันหนักไปหน่อยเพื่อนเป็น เจ ที ถ้าเป็นทีมอื่นก็ยังพอที่จะแบบว่าเฉือนชนะได้นะแต่พอเป็น เจ ที ปุ๊บถ้าไม่ดีจริงกินเขาลำบากครับส่วนอีกสายหนึ่งครับเป็นฮิซามิสึสปริงครับก็สามารถเอาชนะเดนโซไปได้นะครับและคู่ที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยนะครับฮิตาชิสามารถเอาชนะโทเรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีมของแนนก็เข้ารอบไปนะครับชนะ สามสอง แบบโคตรเดือดเลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นครับสรุปได้สี่คู่นะครับของรอบรองชนะเลิศนะครับนั่นก็คือ เจ ที เจอกับ NEC และฮิตาชิเจอกับฮิซามิสึสปริงครับแหมต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่น่าดูมากๆนะครับเสาร์หน้าได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ เจ ที เจอ NEC และฮิตาชิเจอกับฮิซามิสึสปริงนะครับทีนี้ครับเราไปดู Cover V League กันสักนิดนึงครับที่ล่าสุดก็เพิ่งจบไปแล้วนะครับทีม ไอ บี เค เจอกับทีม Hi-Pass และเป็นทีม ไอ บี เค ครับสามารถชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะครับต้องบอกแบบนี้ครับ ไอ บี เค ตอนนี้ลงตัวขึ้นเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นระบบวิธีการเล่นบอลสูตรบอลแรกแก้ไขได้เนียนขึ้นเรื่อยๆอาจจะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วน Hi-Pass ครับตอนนี้ยังหาตำแหน่งที่ลงตัวไม่ได้ครับโค้ชยังมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นระหว่างเกมกันเปลี่ยนแบบยกแผงกันเรื่อยๆเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นโอก็รู้สึกว่า Hi-Pass อาจจะยังไม่ลงตัวนะตอนนี้นะครับผลงานที่ออกมาก็เลยชัดเจนว่า ไอ บี เค ทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับทีนี้เราไปเจาะลึกรายละเอียดของนักกีฬาไทยกันสักนิดนึงครับกัปตันผู้วันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่จะมีเซตที่สามนะครับที่โค้ชเปลี่ยนตัวกัปตันผู้ไปพักนะครับแล้วก็ให้ฮากายองลงมาเล่นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับทีมก็ชนะไปได้ส่วนโมเมน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าโค้ชให้โอกาสแป๊บหนึ่งนะครับโมเมก็ลงไปเล่นผลงานก็กลางๆนะไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีแต่ว่าโค้ชก็เปลี่ยนตัวออกไปนะครับซึ่งตรงเนี้ยแหมก็แอบเป็นห่วงโมเมเหมือนกันครับในเรื่องโอกาสการลงเล่นแล้วตอนนี้สภาพทีมก็แย่ด้วยมันก็เป็นอะไรที่อาจจะลำบากลำบนสำหรับไฮพาร์ทพอสมควรนะครับยังไงแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้โมเมครับแอดเชื่อว่าโมเมทำได้แน่นอนครับตรงนี้ยังเป็นกำลังใจเสมอนะครับส่วนตารางคะแนนในตอนนี้นะต้องบอกกันว่าทีม ไอ บี เค นะครับขยับขึ้นมาเป็น ยี่สิบสอง แต้มนะครับอยู่อันดับที่สี่แซงเลสปาร์คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ว่ากันไปตามตารางนี้นะครับโอกาสที่ ไอ บี เค จะขึ้นที่สามก็ยังพอมีอยู่แต่ว่าระยะทางยังอีกยาวไกลเพื่อนๆยังลุ้นกันต่อได้อีกยาวๆนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับไม่เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ